สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะฮะพบผมครั้งใน Cross Dog กับ Cross Dog Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ อาร์ โอ วี กันอีกแล้วนะแต่วันนี้พิเศษสุดๆเลยนะผมไม่ได้มาเล่าประวัติเสริมหรือว่าประวัติหลักของ hero ตัวไหนนะแต่จะเป็นการมาสรุปความสัมพันธ์ตัวละครของทวีปต่างๆในอาร์เซนอลนะเพราะว่าประมาณ สามถึงสี่ เดือนก่อนเนี่ยผมได้มีทำไปสองอันแล้วก็คือเป็นวีด้าแล้วก็ออกคาแล้วก็ไม่ได้ทำไปนะซึ่งอาณาจักรในวันนี้ที่ผมจะเอามาให้น้องๆทุกคนได้ดูเนี่ยก็คืออาณาจักรนอร์แมนนั่นเองซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับอาณาจักรออกคาและวีด้านั่นเองนะพูดชื่อแล้วนอร์แมนก็คือย่อมาจาก normal man หรือเป็นอาณาจักรมนุษย์นั่นเองนะครับอาณาจักรนอร์แมนเหล่าผู้บุกเบิกไร้ซึ่งความเกรงกลัวไม่ยอมก้มหน้าให้ใครทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นปีศาจหรือเทพทำทุกอย่างเพื่อความก้าวหน้าของมนุษยชาติโอ้โห สุดยอดจริงๆนะสำหรับ definition ของอาณาจักรนี้นะเป็นอาณาจักรแห่งเทคโนโลยีเลยนะครับเพราะว่ามนุษย์ที่อ่อนแออย่างพวกเราเนี่ยจะต้องมีเวทมนต์และเทคโนโลยีนะถึงจะสู้กับพวกเทพหรือปีศาจได้นะฮะและอาณาจักรนี้ทำได้ไปเดี๋ยวเราไปดูแผนผังตัวละครคร่าวๆกันก่อนนะว่ามีตัวไหนนะครับอยู่ที่นี่บ้างซึ่งแผนผังตัวนี้เนี่ยผมก็จะแนะนำแค่ตัวละครก่อนส่วนประวัติเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกตามสถานที่นะฮะอันแรกนะครับคลิกมาเจอเลยนะครับก็คือกษัตริย์แห่งนอร์แมนนะครับเทนนั่นเองและต่อมานะครับเป็นสภาหลวงนะจะประกอบไปด้วยสมาชิกราชวงศ์ขุนนางราชองครักษ์และข้าราชการระดับสูงนะครับก็จะมีราชและอลิสนั่นเองนะซึ่งจริงๆอลิสเนี่ยเกิดที่นอร์แมนนะแต่ว่าไปทำงานที่วีด้านะเดี๋ยวค่อยเล่าประวัติแบบคร่าวๆนะต่อมานะเป็นขุนนางเหล่าชนชั้นสูงจากที่ทำการปกครองพื้นที่ต่างๆในนามของกษัตริย์ก็จะประกอบด้วยสามคนนะมีแอสทริดฟลอเรนติโนแล้วก็โอมาอ่านั้นเป็นเซตของ king ของใดๆไปแล้วต่อมาจะเป็นเซตของพวก mage กันบ้างนะก็คือสภาเวทมนต์นั่นเองนะครับเป็นองค์กรของเหล่านักเวทอ่าก็จะประกอบด้วยสามคนนะครับก็คือดีแรกดาซี่และเซฟิราต่อมานะจะเป็นสถาบันเวทมนต์นะก็คือฮอกวอตส์นั่นเองนะก็คือโรงเรียนที่ก่อตั้งโดยสภาเวทมนต์เพื่อฝึกฝนเหล่านักเวทรุ่นใหม่ๆคนที่อยู่ที่นี่นะก็คือแอนเนตอิชาเพนและคีราต่อมานะเป็นสมาคมทหารรับจ้างนะครับกองกำลังอิสระที่พร้อมออกรบหากมีเงินพร้อมเออก็จะประกอบด้วยบัตเตอร์ฟลายแล้วก็ไวโอเลตซึ่งไวโอเลตจริงๆอ่ะเนื้อเรื่องหลักเขาจะอยู่ที่พันธรัฐอิสระนะฮะและกลุ่มสุดท้ายนะครับนักล่าปีศาจนะเป็นนักล่าปีศาจรุ่นแรกนะก็จะมีริกเตอร์และเออร์รลเอออันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของ character ที่อยู่ที่นอร์แมนนะเดี๋ยวคราวนี้เราจะไปเจาะทีละสถานที่กันเลยอันแรกสุดจ้าไม่พูดไม่ได้นะก็คือหุบเขาอดิอัสดงนะครับที่นี่เป็นสนามรบตั้งแต่โบราณกาลตั้งอยู่บริเวณชายแดนของอาณาจักรออกคานอร์แมนและป่าเวอร์โนนะครับและยังเป็นจุดเชื่อมต่อลงไปอบิสได้อีกด้วยซึ่งการรบครั้งใหญ่ใดๆก็เกิดขึ้นที่นี่นะเพราะที่นี่มันเหมือนเป็นจุดกันชนของทุกที่อ่ะเป็นตรงกลางที่แบบทุกคนมาต่อสู้กันที่นี่นะหุบเขาอาทิตย์อัสดงนั่นเอง ต่อมาก็คือเมืองฮอฟนะครับซึ่งชื่อของเมืองเนี่ยมาจากพลเรือเอกฮอฟแห่งอาณาจักรนอร์แมนนะที่ได้เข้ามายึดเมืองนี้ในช่วงสงครามกลางเมือง ซึ่งที่นี่ก็ตั้งอยู่ระหว่างอาณาจักรออกคาและสหพันธรัฐใกล้ๆกับภูเขาอาทิตย์อัสดงนะฮะไม่มี character นะตรงนี้ ต่อมานะเป็นเมืองมอนเทสนะครับเมืองแห่งนี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของนอร์แมนที่นี่คือเมืองท่าเรือที่ทำการค้าขายระหว่างอาณาจักรนอร์แมนและสหพันธรัฐอิสระแต่เนื่องจากภัยสงครามที่เข้ามาใกล้เรื่อยๆทำให้เมืองนี้ถูกเปลี่ยนเป็นฐานทัพเรือของนอร์แมนซึ่ง character ที่อยู่ที่นี่ก็คือโอมานั่นเองนะซึ่งโอมานะครับมีชาติกำเนิดมาจากกลุ่มบัดดี้แอ็กซ์นะครับทำให้เขาเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแกร่งและยืนหยัดทำสงครามระหว่างชนเผ่านับครั้งไม่ถ้วนเขาจะเป็นคนเปิดฉากและยืนในสนามรบเป็นคนสุดท้ายเสมอนะทำให้เขาได้รับการนับถือจากลูกน้องและศัตรูแต่ด้วยความมุทะลุของเขาเนี่ยเขาเคยปล้นเสบียงของพันธมิตรนะครับพอจับได้ก็เลยโดนขับไล่ไปอยู่ที่ทุ่งน้ำแข็งหลังจากนั้นครับเมื่อบ้านเมืองเข้าสู่สภาวะสงครามครับก็มีปีศาจเนี่ยยกทัพมาเขาได้นำกองกำลังปกป้องฐานที่มั่นอย่างกล้าหาญนะทำให้ทุกคนเนี่ยต่างยกย่องและไม่มีใครเรียกเผ่าเขาว่าคนเถื่อนอีกเลยโอ้เกรียงไกลเกรียงไกลนะครับสไตล์เผ่าไวกิ้งนะครับสำหรับโอมานะสถานที่ต่อมานะครับสำคัญมากเลยนะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญของหลายอย่างเลยก็คือปราสาท Inception นั่นเองนะที่นี่นะครับเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรนอร์แมนนะครับสร้างติดชายฝั่งทะเลและภูเขาทำให้ง่ายต่อการป้องกันและยากต่อการโจมตีทำให้ที่นี่เป็นแนวป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในทิศใต้นะฮะซึ่ง character ที่อยู่ที่นี่นะครับก็จะมีสามตัวนะซึ่งคนแรกก็คือกษัตริย์เทหรือเซนนั่นเองครับเขาเป็นกษัตริย์ผู้เกรียงไกรผู้นำพามนุษยชาติออกจากกาลียุคด้วยวิทยาศาสตร์และความรู้นะฮะซึ่งในอดีตเนี่ยเทนเป็นเพียงแค่ผู้ลี้ภัยธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเขาเนี่ยสูญเสียทั้งคนรักและมิตรสหายไปมากมายจากสงครามแต่ด้วยความที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะทำให้เขายืนมาถึงจุดนี้ได้นะเขาเป็นกษัตริย์ที่มีแต่คนรักและเทิดทูนนะไม่ว่าจะเป็นแรดนะครับสายลับที่ยอมมอบแม้แต่ชีวิตแอสทริดนะครับที่ยอมเสียสละเกียรติยศของตระกูลโรสเพื่อให้เทนขึ้นเป็นกษัตริย์หรือว่าวาลไฮนะที่นำคนจากแดนไกลมาสวามิภักดิ์ต่อเทนนะฮะซึ่งเทนเป็นศูนย์รวมจิตใจเป็นกษัตริย์ที่รวบรวมปึกแผ่นของเผ่ามนุษย์ทำให้กำจัดเผ่าปีศาจให้หมดไปได้นะฮะและด้วยเหตุผลนี้เนี่ยฝั่งวิหารแห่งแสงก็เลยกลัวว่าอำนาจของตนจะลดน้อยลงจึงพยายามใส่ร้ายป้ายสีนะครับแต่ว่ามันก็ไม่เป็นผลนะด้วยความเกรียงไกรของกษัตริย์เทนคนนี้ด้วยคำกล่าวที่ว่าด้วยดาบในมือข้าขอให้คำสัตย์ว่าข้าจะกำราบเหล่าความมืดมิตรให้หมดไปโอ้โหซึ่งจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชานะคือเทนยังไม่ออกมาแบบแบบตอนสุดท้ายที่ส่งแอสติดมาช่วยนี่โอ้โห รู้เลยแบบเทนกับมอทอสมอทอสยังเป็นเด็กแต่ว่าเทนเป็นกษัตริย์ที่เกรียงไกรไปแล้วนะครับผมอยากรู้เหลือเกินถ้าสมมติเขาออกโรงมาเนี่ยแบบจะต้องสุดยอดขนาดไหนนะสำหรับเทนหรือเฟนนะฮะป่ะคนต่อมานะคือแรดหรือราสนั่นเองนะครับซึ่งราสเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญของกษัตริย์เทนเลยนะครับในการต่อกรกับปีศาจแห่งอบิสเพราะว่าราสเนี่ยเป็นสายลับที่แฝงตัวอยู่ในกองทัพฟอร์เรนด้วยความสามารถเหนือมนุษย์และหมัดที่ทรงพลังนะทำให้เพต้าเนี่ยไว้วางใจจนให้เขาเป็นหัวหน้าหน่วยจู่โจมแต่สุดท้ายนะเพต้าก็รู้ว่าแรดเนี่ยเป็นไส้ศึกจึงคิดที่จะกำจัดแต่ด้วยความสามารถของแรดนะเขาก็สามารถตีฝ่าวงศัตรูมาได้แต่เขาก็ติดพิษของเพต้าพางตายราดกระเสือกกระสนมาจนถึงปราสาทอินเซปชั่นนะเขาล้มลงต่อหน้ากษัตริย์เทนจะตายแล้วไม่ตายแล้วครับแต่ว่าเทนเนี่ยได้เอาเขาไปที่วิหารแห่งแสงนะเพื่อให้ลอเรียลรักษาจนในที่สุดเขาก็รอดตายมาได้นะครับแล้วก็พร้อมกับได้รับพรจากเทพเจ้าด้วยเทพขึ้นแน่นอนนะสำหรับแรดหรือร้านนะคือลุคเขาดูร้ายๆเพราะเขาต้องไปแฝงตัวอยู่ในฟอร์เรนไงจริงๆเป็นคนดีนะฮะสุดยอดจริงๆและต่อมาตัวที่สามนะก็คืออลิสนะอลิสเนี่ยเด็กน้อยน่ารักคนนี้เป็นคนพื้นเพที่นี่นะครับอาณาจักรนอร์แมนแต่ว่าสุดท้ายก็คือได้ไปเป็นเทพจักรราศีที่วิหารแห่งแสงเธอเป็นเด็กที่น่ารักที่ทุกคนต่างเอ็นดูนะรวมถึงราชินีอิรูเมียด้วยนะแต่เห็นน่ารักแบบนี้นะเมื่อถึงคราวที่ปีศาจบุกวิหารแห่งแสงนะอลิสก็ใช้ความสามารถของตนนะช่วยพันธมิตรได้อย่างมากด้วยคำพูดที่ว่าอย่ามองข้ามพลังของเจ้าหญิงน้อยนะน่ารักไปอีกนะกับโคโนโฟของเธอนะแต่เนื้อเรื่องเธออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับนอร์แมนมากนะเป็นแค่คนที่นี่แต่ไปทำงานที่อื่นสถานที่ต่อมานะก็คืออีกปราสาทหนึ่งนะครับที่เราได้ยินกันบ่อยมากนะก็คือปราสาทโรเซนเบิร์กนั่นเองนะครับที่นี่จะรู้จักกันในชื่อของโรเซนเบิร์กหรือปราสาทของตระกูลโรสนะครับมีที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอาณาจักรนอร์แมนที่นี่เป็นจุดศูนย์กลางทางทหารของอาณาจักรนะมันถูกสร้างขึ้นในช่วงสงครามกลางเมืองและเป็นที่รู้จักดีในด้านการฝึกอัศวินและทหารม้านอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างนอร์แมนด้วยนะฮะสุดจัดจริงๆนะเพราะว่าจากเนื้อเรื่องบทที่สิบแปดของการคืนชีพของราชาเนี่ยโอ้โหได้ทหารของโรเซนเบิร์กมาช่วยนะแบบมีปืนใหญ่วงเวทได้ๆนะโอ้โหมอทอสเกือบไม่รอดได้แอซิดมาช่วยรอดจ้ะเพราะที่นี่ครับเป็นศูนย์กลางของการฝึกอัศวินทหารม้าและมีเทคโนโลยีของกษัตริย์เทนั่นเองนะสุดยอดจริงใช้เวทมนต์ได้ดีนะซึ่ง character ที่นี่ก็จะมีสองตัวนั่นคือแอสทริดแล้วก็ฟลอเรนติโนนะเริ่มตัวแรกก็คือแอสทริดนั่นเองนะเธอเนี่ยเป็นผู้สืบทอดคนสุดท้ายของตระกูลโรสที่เก่าแก่นะครับด้วยภาระอันหนักอึ้งที่ต้องแบกรับในการสืบทอดตระกูลแอสทริดได้แสดงความสวามิภักดิ์ต่อกษัตริย์เทนเพราะก่อนหน้านี้พ่อและพี่ชายของเธอเนี่ยได้ตายอย่างปริศนานะครับเรื่องนี้ยังคงค้างคาใจแอสทริดอยู่นะแถมในช่วงสภาวะสงครามแบบนี้เนี่ยการไปสมยอมหรือสวามิภักดิ์ต่อกษัตริย์ใหม่อย่างเทนอ่ะทำให้แอสทริดถูกนินทาว่าร้ายต่างๆนานาแต่เธอก็แบบไม่สนใจนะซึ่งเทนก็ตอบแทนแอสทริดด้วยการแต่งตั้งให้เธอกลายเป็นดัชเชสคนแรกของอาณาจักรทำหน้าที่ปกครองดินแดนของตนนะฮะและในเวลาต่อมานะเธอก็รู้นะว่าอาดูอินและทาร่าเนี่ยทำให้พี่ชายและพ่อของเธอต้องตายนะดังนั้นเธอก็คิดที่จะแก้แค้นถึงแม้กษัตริย์เทนจะห้ามแต่แอสทริดก็ยังยืนกรานที่จะล้างแค้นให้ได้ด้วยดาบเอเวอร์เทรลของเธอนะฮะ ซึ่งจากเนื้อเรื่องของการคืนชีพของราชาบทที่ สิบแปด นะที่แอสตริดมาช่วยมอร์ทอสอ่ะเพื่อป้องกันไม่ให้พิธีคืนชีพของวอลคัสสำเร็จอ่ะพอได้เห็นอาวุธของทาร่ากับอาดูอินเห็นไหมแบบโมโหเลือดในตัวเดือดพุ่งพล่านเลยต้องการจะแก้แค้นให้กับครอบครัวของตนซึ่งในตอนนี้ได้บอกไว้ด้วยนะว่าแอสตริดนะจะกลายเป็นราชินีของอาณาจักรนอร์แมนในอนาคตเออไม่ธรรมดานะและ character อีกตัวนะก็คือฟลอเรนติโนหนุ่มเพลย์บอยเจ้าสำราญนะและร่ำรวยด้วยธุรกิจน้ำหอมนะเขามักจะจัดงานเลี้ยงหรูหราต้อนรับคนไฮโซชนชั้นสูงด้วยอาหารชั้นเลิศและดอกไม้ที่สวยงามและหอมอยู่เสมอแต่เขาก็ยังเป็นคนใจดีด้วยนะเพราะว่าอาหารและดอกไม้พวกนี้ถ้าเหลือจากงานเขาก็จะไปแบ่งจ่ายให้คนจนในเมืองเออไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะใจดีด้วยนะฮะแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเขาได้พาแขกผู้มีเกียรติของเขาเนี่ยล่องเรือไปที่ป่าเอลบนอันลึกลับอ่าป่าเอลบนก็คืออยู่อาณาจักรอาฟาต้าไกลมากนะซึ่งในสภาวะสงครามแบบนี้นะครับตระกูลโรสของแอสตริดเนี่ยจะต้องพึ่งพาเงินจากฟลอเรนติโนเพราะเขารวยใช่ไหมทำให้แอสตริดเนี่ยต้องมาทริปนี้ด้วยนะเพื่อดูแลความปลอดภัยของฟลอเรนติโนนะแต่แล้วก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะจริงๆแล้วการเดินทางไปป่าเอลบนที่ไกลเนี่ยมันควรจะใช้เวลานานกว่านี้แต่ปรากฏว่าเรือลำนี้ได้กลับมาที่ปราสาทโรเซนเบิร์กเนี่ยก่อนกำหนดหลายสัปดาห์นะครับแล้วก็แอสตริดก็ดูท่าทีเปลี่ยนไปเธอดูเคารพนับถือฟลอเรนติโนมากขึ้นนะซึ่งเรื่องนี้ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นแต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายปีนะครับเมื่ออาณาจักรออกคาอาณาจักรใกล้เคียงของมอร์ทอสเนี่ยเข้ามาเป็นพันธมิตรนะความจริงเรื่องนี้ก็ถูกเปิดเผยเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเรือของฟลอเรนติโนเนี่ยได้ล่องเข้าสู่ดินแดนของออกคานะและถูกทหารออกคาที่ถูกอบิสควบคุมโจมตีซึ่งแอสตริดเนี่ยเข้าตาจนนับบาดเจ็บแต่โชคดีที่เธอเนี่ยได้ถูกฟลอเรนติโนนะช่วยให้รอดตายได้อย่างหวุดหวิดนะตอนแรกเนี่ยแอสตริดแบบคิดว่าฟลอเรนติโนคงเป็นเพย์บอยเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอกากเลยเนี่ยแต่ที่จริงเขาเป็นหนุ่มหล่อเจ้าสำราญที่รวดเร็วและแข็งแกร่งมากนะซึ่งฟลอเรนติโนเนี่ยบอกให้ทุกคนในเรือปิดบังเรื่องนี้เพราะว่ามันอาจจะกระทบต่อเรื่องการเมืองได้แต่พอตอนหลังพอเป็นพันธมิตรกันแล้วก็แชร์ข้อมูลกันได้นะฮะเท่ๆไปอีกนะสำหรับฟลอเรนติโนนะสถานีต่อมานะครับก็คือสมาคมทหารรับจ้างนะครับตั้งอยู่ภายในอาณาจักรนอร์แมนเดิมที่นี่เคยเป็นเมืองชื่ออื่นแต่ทว่าตั้งแต่มีองค์กรทหารรับจ้างถูกก่อตั้งขึ้นเมืองนี้ก็กลายเป็นฐานทัพของพวกเขาแทนและในฤดูร้อนของทุกปีที่นี่จะจัดการแข่งขันเพื่อหาราชาแห่งทหารรับจ้างโอ้ character เยอะเหลือเกินนะที่นี่นะเรามาเริ่มที่ตัวแรกของเราเลยก็คือบัตเตอร์ฟลายหรือน้องเนยของเรานั่นเองครับบัตเตอร์ฟลายนะถูกเลี้ยงด้วยทหารรับจ้างและถูกฝึกฝนทักษะการต่อสู้ตั้งแต่เด็กนะครับซึ่งชื่อบัตเตอร์ฟลายเป็นฉายาที่สมาคมใช้เรียกเธอเออไม่มีใครรู้ชื่อจริงนะซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเธอเคยได้รับภารกิจในการอารักขาแอสทริดนะบุตรสาวของตระกูลโรสด้วยการปลอมตัวเป็นคนรับใช้และสตรีชั้นสูงแฝงในงานเลี้ยง ซึ่งตอนแรกภารกิจนี้ก็ดูน่าเบื่อน่าเบื่อ แต่เมื่อบัตเตอร์ฟลายได้เผชิญหน้ากับอาดูอินนะผู้ทรยศแห่งนอร์แมนที่แปรพักไปอยู่อบิสงานนี้ก็ยากขึ้นมานะครับเพราะว่าแอสทริดเนี่ยเป็นผู้สืบทอดตระกูลรถคนสุดท้ายนะครับคือศัตรูต้องการจะฆ่าทิ้งซะเมื่อเข้าตาจนนะครับแอสทริดผู้กล้าหาญก็ได้เข้าร่วมต่อสู้กับบัตเตอร์ฟลายนะครับจนในที่สุดเธอทั้งสองก็โค่นศัตรูลงได้นะครับแล้วแอสทริดก็ยังเหมือนติดใจนะจ้างงานต่อด้วยนะครับถึงภารกิจในอนาคตจะมีความยากระดับ Triple S มหากาพย์นะครับแต่บัตเตอร์ฟลายก็ตกลงอย่างไม่ลังเลต่อมาตัวที่สองครับก็คือไวโอเลตนั่นเองนะซึ่งไวโอเลตเนี่ยเป็นอดีตรองผู้บัญชาการกองทหารล่าปีศาจแห่งสหพันธรัฐอิสระนะครับไวโอเลตเป็นคนที่ฝีมือดีและอนาคตไกลมากแต่ด้วยจิตใจที่รักคุณธรรมนะเธอได้เข้าไปสืบสวนคดีทุจริตของนักการเมืองหนุ่มที่ชื่อคิวเลนแต่สุดท้ายนะครับผลพิสูจน์มาว่าคิวเลนบริสุทธิ์ทำให้เธอเนี่ยถูกแจ้งข้อหาให้การเท็จนะและโดนสังคมบีบคั้นจนทำให้เธอต้องลาออกจากกองทัพและกลายเป็นทหารรับจ้างที่รับงานไปทั่วราชอาณาจักรซึ่งเนื้อเรื่องเจาะของไวโอเลตเนี่ยเดี๋ยวจะไปพูดตอนสหพันธรัฐอิสระนะฮะผมว่า base ของเธออยู่ที่นู่นแต่ที่เนี่ยคือเธอแบบมาทำงานอย่างเงี้ยที่ไหนมีเงินก็จ้างไปนะฮะอ่ะตัวต่อไปนะก็คือริกเตอร์นั่นเองนะริกเตอร์นะอดีตเด็กกำพร้าที่เติบโตในป่าพร้อมกับทักษะที่สามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้อย่างดีเยี่ยมนะเขาถูกพบโดยนักล่าปีศาจที่ไปทำภารกิจในป่าซึ่งตอนนั้นเนี่ยริกเตอร์พูดไม่ได้นะครับยืนตัวตรงเขาไม่ได้เขาเหมือนลูกสัตว์ป่าตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็ถูกฝึกฝนและได้รับการทดลองเวทมนต์ดำจากนักล่าปีศาจนะครับซึ่งการทดลองเวทมนต์ดำเนี่ยบางคนรับไม่ได้บางคนตายแต่เขาเนี่ยกลับปรับตัวเข้ากับมนต์ดำได้ดีนะมีเพียงสีผมที่เปลี่ยนไปเป็นสีขาวเท่านั้นด้วยการทดลองนี้ทำให้เขาแข็งแกร่งกว่าคนธรรมดามากคือเก่งขึ้นเลยประสาทสัมผัสไวแบบซูเปอร์ hero เลยนะฮะและเขาก็ได้เป็นนักล่าปีศาจแต่เมื่อมียุครุ่งโรจน์ก็ต้องมียุคดับนะครับเมื่อเกิดสงครามแห่งการชำระล้างเหล่านักล่าปีศาจที่แบบมีมนต์ดำใดๆของเขามีท่าเนี่ยถูกส่งไปแนวหน้าครับเหมือนทหารราบนะฮะซึ่งริกเตอร์เนี่ยเป็นเพียงไม่กี่คนที่รอดตายมาได้จากสงครามที่น่ากลัวครั้งนั้นนะฮะซึ่งตอนนี้เขาแบบเหมือนทหารผ่านศึกฟรีแลนซ์ยังไงไม่รู้นะเพราะเขาเนี่ยสามารถร่วมกลุ่มกับทหารรับจ้างหรือคาราวานปราบปีศาจได้หมดเลยนะจะร่วมทางกับใครก็ได้นะครับแต่มีอย่างหนึ่งที่เขายังยึดมั่นอยู่ตลอดนะก็คือปณิธานแน่วแน่ในการกำจัดปีศาจให้หมดไปของนักล่าปีศาจนั่นเองและ character ตัวต่อไปนะครับตัวนี้สำคัญมากๆเลยก็คือเออร์รัลนั่นเองนะฮะซึ่งในอดีตเนี่ยเออร์รัลและพี่ชายที่ชื่อเคนได้ผ่านการทดสอบเวทมนต์ดำและเข้าร่วมกลุ่มกับนักล่าปีศาจนะวันหนึ่งในขณะการต่อสู้เออร์รัลพลาดท่าเกือบโดนปีศาจฆ่าแต่เคนพี่ชายนะครับช่วยเขาไว้ได้แต่ต้องแลกด้วยชีวิตของตัวเองเออร์รัลที่เห็นพี่ชายโดนฆ่าต่อหน้าต่อตาความรู้สึกผิดความรู้สึกเสียใจและว่างเปล่ากลายเป็นความมืดดำในใจของเขานะครับหลังจากนั้นก็เริ่มมีเสียงอีกเสียงหนึ่ง ดังในหัวของเขาเด็กชายที่ร่าเริงกลายเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวจนทำร้ายเพื่อนนักล่าปีศาจด้วยกันด้วยเหตุการณ์นี้ทำให้นายพลเอ็ดมอนที่รักเขาเหมือนลูกสั่งขังเดี่ยวเขาเพื่อทบทวนตัวเองแต่เมื่อเออร์รอลพ้นโทษออกมาโลกใบนี้ก็ยิ่งว่างเปล่าและเลวร้ายมากขึ้นเขาพบว่านายพลเอ็ดมอนนั้นตายไปแล้วเขาสูญเสียทุกอย่างแต่มีสิ่งเดียวที่ยังอยู่กับเขาสิ่งสิ่งนั้นก็คือเสียงในหัวของเขานั่นเองจิตใจที่มืดดำได้ครอบครองร่างของเขาสำเร็จเออร์รอลอีกคนได้ตื่นขึ้นมาแล้วเขาได้ฆ่านักล่าปีศาจในค่ายแล้วหนีออกไปทำให้ริกเตอร์ต้องจัดทีมขึ้นมาเพื่อตามล่าตัวเออร์รอลจากรายงานพบว่าเออร์รอลขัดขืนการจับกุมและได้ตกลงไปที่หน้าผาอันสูงชันแล้วเรื่องราวนี้ก็ได้ถูกลืมเลือนไปนะฮะแล้วหลังจากนั้นมันก็จะต่อด้วยบทที่เจ็ดของการคืนชีพของราชานะก็คือไฮยาเตะและเซลฟิสเนี่ยได้ออกเดินทางเพื่อตามหาชิ้นส่วนพลังความมืดเพื่อคืนชีพให้กับวอร์คาร์ดนะและชิ้นส่วนนั้นก็ซ่อนอยู่ในตัวเออร์รอลนะฮะซึ่งนี่แหละเป็นเหตุผลหลักที่เขาเป็นตัวแปรที่สำคัญในการคืนชีพของวอร์คาร์ดนะเนี่ยความสูญเสียมันทำให้คนบางคนแบบเปลี่ยนไปได้นะฮะด้วยความมืดในจิตใจและตัวต่อไปนะก็คือเอมิลี่นะครับในอดีตเธอเป็นเด็กหญิงกำพร้าเพราะพ่อแม่ของเธอถูกพวกอมนุษย์จากล็อกไฮม์สังหารเธอก็เลยใช้ชีวิตกับน้องสาวอีกหนึ่งคนครับแล้วอยู่มาวันหนึ่งน้องสาวเธอก็ได้หายตัวไปเอมิลี่จึงเข้าร่วมกับองค์กรลับที่ชื่อว่า Shadow Hand เพราะคิดว่าที่นี่จะช่วยทำให้เธอหาน้องสาวได้เจอเร็วขึ้นแต่องค์กรอันชั่วร้ายนี้ได้รวบรวมเด็กกำพร้ามาฝึกฝนและฆ่าฟันกันเองเพื่อเลือกคนที่เก่งที่สุดจากการทดสอบที่โหดร้ายและการถูกคนที่เคยเรียกว่าเพื่อนหักหลังนะครับทำให้เอมิลี่ต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวงและไม่สุงสิงกับใครแต่เธอก็อดทนเพื่อคิดว่าวันหนึ่งเธอจะตามหาน้องสาวได้หลังจากนั้นผ่านไปสิบปีเอมิลี่ได้กลายเป็นยอดฝีมือขององค์กรและเป็นที่ประทับใจของคิวเรนและในการทดสอบครั้งสุดท้ายเธอและเพื่อนอีกสามคนต้องฆ่ากันเองเพื่อหาผู้ชนะแต่สรุปว่าทั้งสี่คนร่วมมือกันสังหารหมู่ผู้บังคับบัญชาและหลบหนีจากการตามล่าขององค์กรมาได้ในที่สุดอิสระก็ถูกสร้างด้วยมือของเธอเองคือองค์กร Shadow Hand จริงๆอยู่ที่พันธรัฐอิสระนะฮะพอเอมิลี่เนี่ยหนีมาอาจจะมาอยู่ที่นี่นะเพราะหนีมานะอ่ะสถานที่ต่อไปนะคือเมืองมอลลินนั่นเองนะตั้งอยู่ภายในอาณาจักรนอร์แมนที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องเกษตรกรรมนะนอกจากนั้นที่นี่ยังเป็นศูนย์กลางทางการเมืองการค้าและวัฒนธรรมของอาณาจักรเออแต่ไม่มี hero นะจ๊ะตัวนี้นะฮะสถานที่ต่อมานะเมืองแบชนะฮะตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของนอร์แมนที่นี่คือศูนย์กลางการค้าระหว่างอาณาจักรนอร์แมนและจักรวรรดิเฮลิออสนะแม้ว่าเมืองนี้จะอยู่ห่างไกลออกไปในเขตทะเลทรายแต่กลับมีเศรษฐกิจที่ดีเนื่องจากเส้นทางการค้าระหว่างทะเลค่อนข้างปลอดภัย เออ ซึ่ง hero ที่อยู่ที่นี่นะครับก็คือซานิสนั่นเองนะ ซึ่งประวัติใหม่ของเขานะครับซานิสเป็นอดีตหัวหน้าทหารม้าของเมืองแบชนะครับ ซึ่งเหมือนที่บอกว่าที่นี่ใกล้กับเขตทะเลทรายและชายแดนของจักรวรรดิเฮอริออสนะซึ่งหน้าที่ของซานิสก็คือล่าโจรและผู้กระทำผิดรอบเมือง แต่เมื่ออาณาจักรเฮอริออสล่มสลาย เหล่าทหารของอาณาจักรเฮอริออสก็กลายเป็นโจรที่คอยดักปล้นเส้นทางการค้าทำให้ซานิสต้องทำงานเพิ่มขึ้นอย่างมาก อยู่มาวันหนึ่งนะครับในระหว่างการปฏิบัติภารกิจของเขานะซานิสก็ได้พบกับอดีตเจ้าชายมุราดและผู้ติดตามสาวที่ชื่อว่ายีนานะครับที่กำลังหนีจากโจรกลุ่มใหญ่ซานิสครับนำคนแค่เจ็ดคนนะครับชนะกลุ่มโจรนั้นมาได้ แต่เขาไม่รู้เลยว่ากำลังปลุกมังกรทะเลทรายโบราณขึ้นมา แต่ซานิสผู้ห้าวหาญนะครับก็ได้ต่อสู้กับมังกรอย่างดุเดือดนะครับและมูราดและยีนาก็ช่วยด้วย จนในที่สุดเขาสามารถปราบมังกรโบราณนี้ได้สำเร็จนะครับจนได้รับฉายาผู้ปราบมังกร และได้นำเกล็ดและเขี้ยวของมังกรมาทำอาวุธอีกด้วย ซึ่งการที่ซานิสมีแบบพลังซูเปอร์ไซย่าขนาดนี้นะเพราะว่าเขาเนี่ยมีสายเลือดมังกรโบราณในตัว ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ปิดเป็นความลับ แต่ถ้าหากเขาจำเป็นต้องใช้พลังนี้มาช่วยเหลือคน เขาก็จะไม่ลังเลที่จะใช้มัน เป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับความสัมพันธ์ตัวละครของอาณาจักรนอร์แมนนะฮะ อันนี้ยังไม่หมดนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะทำ part เดียวแต่เห็นว่าแบบมันนานมากแล้วดังนั้น จะขอแบ่งเป็นสอง part นะ ถ้าข้อมูลมีความผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ เพราะเนื้อหามันเยอะจริงๆ เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะไปเจอกับเหล่านักเวทต่างๆกันนะ ต้องคอยติดตามนะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ subscribe ขอบคุณทุกคนที่ติดตามวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ